このディオだ。
เอาละครับสวัสดีผู้ใช้ Stand แล้วก็ไม่ได้ใช้ Stand ทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมแมทรายการ matty onshine เหมือนเดิมครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับ JoJo profile นะครับผมวันนี้มาถึงคิวโจไฟของตัวร้ายคู่บุญในเรื่องโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษนะครับผมเป็นตัวร้ายที่มีคนรักมากมากมากอีกคนนึงเลยนั่นก็คือดิโอบรันโดหรือว่าดิโอของเรานั่นเองนะครับผมประวัติของดิโอนั้นค่อนข้างที่จะยาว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 นะครับเพราะฉะนั้นผมจะเล่าเรื่องภาคแรกแบบค่อนข้างรวบรัดนะครับผมในส่วนที่จะย่อนั้นจะอยู่ในส่วนของประวัติของโจนาธานนะครับตรงนั้นก็ไปดูกันได้ว่าดิโอก่อวีรกรรมอะไรเนาะตรงนั้นผมจะข้ามๆไปแล้วกันนะครับก็แนะนำให้ดูคลิปโจไฟของโจนาธานมาก่อนแล้วกันนะฮะ ดิโอชื่อจริงดิโอบรันโดซึ่งดิโอเนี่ยแปลว่าพระเจ้าครับในภาษาอิตาลีนะครับผมเขาเป็นชาวอังกฤษแต๊ๆเลยเกิดในช่วงปี 1867 ถึง 1868 ครับแถวๆนั้นนะก็ประมาณปีเดียวกับโจนาธานนั่นแหละ ส่วนวันที่เกิดเนี่ยก็ไม่มีการระบุชัดเจนนะครับผมปรากฏตัวในมังงะโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษเล่มแรกภาคแรกแล้วก็ตอนแรกในอนิเมะเลยครับผู้ให้เสียงพากย์ดิโอบรันโดในเวอร์ชันอนิเมะเวอร์ชันใหม่นี่นะครับผมที่เดวิดทำเนี่ย ให้เสียงพากย์โดยป๋าทาเคโฮโตะโคยาสึนักพากย์ที่ผมยกให้เป็นตำนานอีกคนหนึ่งเลยนะฮะ
初めての相手はジョジョではない、このディオだ。
ผู้ให้เสียงพากย์โดยกับทาคาสกิชินสเกะจากเรื่องกินทามะ
この国を壊すのも守るのも俺たちしかいねえだろ
และอาโอคิจิคุซันจากเรื่องวันพีซล่าอะไรไม่รู้ข้ามศตวรรษ
う。ワンピースが消えれば海賊も消える。
โอเคดีโอนะครับดีโอเป็นคนที่ฉลาดมากปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้เก่งเจ้าเล่ห์แต่ก็มีความหัวรุนแรงหลงไหลในพลังเป็นที่สุดชอบสร้างพรรคพวกถ้าพูดให้ถูกเนี่ยก็เรียกว่าสร้างสมุนดีกว่าไม่ใช่พรรคพวกเนาะไม่มีความปราณีครับแล้วก็เห็นแก่ผลประโยชน์ของตัวเองเนี่ยเป็นที่สุดนะครับผม ก็คือเห็นแก่ตัวมากๆเรียกได้ว่าเป็นตัวร้ายที่ครบเครื่องเรื่องนิสัยร้ายๆเลยทีเดียว ถึงอย่างนั้นนะฮะดีโอซามะของเราเนี่ยก็มีเสน่ห์ท่วมท้นนะครับแล้วก็กับบาทหลวงพุชชี่เนี่ยเขากลายเป็นคนที่อ่อนโยนขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยงานอดิเรกของดีโอก็คืออ่านหนังสืออาหารที่ชอบก็คือไวน์แดงในตอนที่เป็นมนุษย์ แล้วก็เป็นเลือดในตอนที่เป็นแวมไพร์นะครับก็แน่นอนนะเขากินได้อย่างเดียวเนาะชีวิตช่วงแรกนะครับดีโอเกิดในตระกูลที่ยากจนมากโดยมีพ่อที่ขี้เมาขี้ขโมยเป็นคนที่ไม่อยู่กับล่องกับลอยเลยนามว่าดาริโอบรันโด ในวัยเด็กของเขานะครับเขาใช้ชีวิตอยู่ในสลัมคลุกคลีอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีเลย เข้าบ่อนกันตั้งแต่เด็กกลับบ้านมาพ่อก็เมาไม่รู้เรื่องโวยวายเออาจจะดื่มเออาจจะดื่มจนดีโอเนี่ยเอือมแบบมองบนเลยส่วนแม่เขาเนี่ยก็เสียไปนานแล้วนะครับก็ไม่มีแม้แต่ชื่อนะครับคุณแม่เขาต่อมาครับดาริโอเนี่ยก็ป่วยหนักครับจริงๆแล้วก็เป็นฝีมือของดีโอนั่นแหละที่แอบไปซื้อยาพิษจากพ่อค้าตลาดมืดนามหวังชาญนะครับสุดท้ายดาริโอก็ฝากฝังสิ่งสุดท้ายให้ลูกนั่นก็คือดาริโอเนี่ยเคยทำบุญคุณไว้กับจอร์จโจสตาร์เอาไว้ก็ไอเหตุการณ์รถม้าตกนั่นแหละครับผมดีโอก็เลยได้ขึ้นบ้านของโจสตาร์ไปแต่ดาริโอเนี่ยก็ปลูกฝังด้วยนะครับบอกว่าไปเป็นเขยไม่ใช่ไปอยู่บ้านนั้นไปเป็นลูกบุญธรรมบ้านนั้นน่ะก็ขึ้นเป็นใหญ่ซะแล้วก็รวยที่สุดในโลกให้ได้ดีโอก็บอกกับตัวเองได้เลยพ่อ ฉันจะเหนือกว่าทุกคนให้ดูอะไรโกงได้ก็จะโกงหมดฉันจะเป็นราชาแห่งคนรวยให้ได้เลยแต่ด้วยความที่ดีโอเกลียดพ่อมากก็เลยทำการสักการะศพไปทีหนึ่ง แต่ที่ดีโอเกลียดดาริโอผู้เป็นพ่อเนี่ยเพราะว่าดาริโอเนี่ยเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้แม่ของเขาตายนะตรอมใจตายโหลยถ้วยเกินไป พอไปถึงคฤหาสน์โจสตาร์ดีโอก็แผลงฤทธิ์ครับอย่างในประวัติของโจนาธานเนี่ยผมก็เล่าวีรกรรมของเขาไปเยอะแล้วนะครับผมจากนั้นครับดีโอแล้วก็โจนาธานเนี่ยโดนพ่อลงโทษฮะจากการที่ตบตีกันดีโอเลยก็เลยเปลี่ยนกลยุทธ์ครับจากเล่นงานซึ่งหน้าแบบปนสกปรกบ้างเป็นหน้าไหว้หลังหลอกแทนด้วยการแสร้งตัวเป็นคนดีเป็นมิตรกับโจนาธาน7 ปีต่อมาครับทั้งคู่ได้ชื่อว่าเป็นคู่ซี้กันอยู่มหาลัยเดียวกันนั่นคือมหาลัยฮิวฮัดสันนะครับผมเล่นรักบี้ด้วยกันทั้งคู่อยู่คนละคณะครับโจนาธานเนี่ยเรียนโบราณคดีส่วนดีโอเนี่ยจบเรียนกฎหมายมาครับก็คือคงอยากจะเป็น Right Phoenix Objection ดีโอครับก็ได้วางยาตัวเดียวกับที่วางใส่ดาริโอครับพ่อตัวเองก็ใส่กับจอร์จโจสตาร์ด้วย แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยราบรื่นนะเพราะว่าโจนาธานเนี่ยสืบรู้ได้ก่อนที่แผนจะสำเร็จนะครับดีโอเลยโดนโจนาธานขว้างลงมาจากชั้น2ดีโอก็เครียดดีครับเพราะโดนจับได้จากนั้นโจนาธานก็ออกไล่ล่าหวังชาญครับหรือคนขายยาเนี่ยแหละเพื่อเอายาถอนพิษดีโอก็เลยใช้โอกาสนี้นะครับแอบไปโดหน้ากากศิลาจากห้องโจนาธานครับพอรู้ว่าโจนาธานเนี่ยกำลังวิจัยเรื่องนี้อยู่จึงจะใช้หน้ากากเนี่ยฆ่าโจนาธานซะเองให้ดูเหมือนแบบตายจากอุบัติเหตุจากการวิจัยแน่อัจฉริยะพอขโมยหน้ากากศิลามาแล้วครับก็ออกไปเดินเล่นหาวิธีฆ่าโจนาธานครับเดินไปพลางคิดไปพลางก่อนที่จะลงมือจริงนะครับระหว่างเดินไปเตะเตรเนี่ยก็กินเหล้าไปพลางๆครับในเมืองลิเวอร์พูลนะน่าจะไปฟังเดอะบีเทิลเอ้ยสมัยนั้นน่าจะยังไม่เกิดพอเดินไปเดินมาครับก็ไปเจอขี้เมา2คนครับเข้ามาหาเรื่อง ก็เลย <laughs> ได้เสียสิทำการทดลองแม่งเลยเอาหน้ากากแปะแล้วก็เปิดใช้หน้ากากครับด้วยการชักมีดออกมาเสียบเข้าไปเขี้ยวของหน้ากากเนี่ยก็เสียบหัวคนเมานั้นล้มลงไปครับแล้วมีแสงสว่างจ้าออกมาดีโอก็บอกว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยคงเมามาก เมาเหล้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเห็นแสงออกมาด้วยเหล้านี้เป็นควันหรือเปล่าวะแล้วก็มองว่าหน้ากากเนี่ยไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยฮะก็หมดความสนใจไปแบบ ก็แค่นั้นแหละแต่ถ้าว่าคนเมาคนนั้นฮะกลายเป็นผีดูดเลือดพุ่งเข้ามาใส่ดีโอครับแกร่งถึงขนาดที่ว่าดีโอเนี่ยรับมือไม่ไหวเลยเพราะว่าพลังของแวมไพร์เนี่ยมันเยอะมากแต่ก็โชคช่วยครับพระอาทิตย์ขึ้นพอดีนะฮะก็สลายไปซะก่อนด้วยความที่ว่าเห็นพลังของหน้ากากศิลาครับความสนใจต่อหน้ากากเนี่ยก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ฐานะอาวุธสังหารแล้วนะฮะแต่เป็นในฐานะ power up item นะครับผมแล้วพอกลับบ้านไปครับโจนาธานก็กลับมาแล้วกลับมารอเลยปิดบ้านรอปิดไฟรอพร้อมกับตำรวจแล้วก็สปีดวากอนจังโจนาธานก็บอกดีโอว่าผมขอจับผมขอ touch ดีโอก็บอกว่าอย่าทะลึ่งเบเบเดี๋ยวไม่ใช่จริงๆแล้วโจนาธานเขาบอกว่าถึงเราจะเหมือนพี่น้องกันแต่ถ้าทำตัวสารเลวสารยำขนาดนี้ก็ต้องขอตัวจับตัวไปละดีโอก็รู้ครับว่าโจนาธานเนี่ยหัวอ่อนเนี่ยหลอกง่ายก็จึงแกล้งสำนึกผิดครับยื่นมือบอกให้อย่าเพิ่งจับได้ไหมเธอเดี๋ยวเราไปมอบตัวเองได้ไหมแต่ก็โดนขัดโดย waifu ประจำเรื่องไปครับผมตัดมาที่ทางด้านหวังชาญครับที่โดนคุมตัวอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาก็คิดอยู่ในใจครับแต่ก็บอกกับทุกคนที่อ่านที่ดูว่า หมอเนี่ยจับไม่ได้หรอกดูจากโง่เฮงแล้วดีโอเนี่ยเป็นคนที่มีชะตากรรมอันยิ่งใหญ่จะไม่เสียท่าง่ายๆแน่นอนแล้วพอโจนาธานเข้าไปคล้องกุญแจมือนั่นเองครับฉากในตำนานที่พูดกี่ครั้งก็ไม่เบื่อครับ
俺は人間
แทงมีดลงไปแต่อย่างที่หลายคนรู้ครับจอร์จพุ่งตัวมากันเอาไว้ทั้งที่ป่วยขนาดนั้นเอาความเร็วมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะเอาเป็นว่าดิโอแทงจอร์จครับแล้วก็ตำรวจกระหน่ำยิงใส่ดิโอก็กลายเป็นผีดูดเลือดไปแล้วก็ไล่ฆ่าคนอย่างกับครีปแล้วก็เกิดการต่อสู้กันในคฤหาสน์ไฟลุกจากนั้นดิโอก็พลาดท่าครับ โดนรูปปั้นเสียบอกโดนไฟคอกแล้วโจนาธานก็หนีไปได้ครับแต่ว่าคฤหาสน์พังลงไปดิโอติดอยู่ใต้ซากนั้นหวังชานเนี่ยก็วิ่งกลับมาครับไม่ได้หนีไปไหนเลยมันหวังที่จะเอาหน้ากากศิลาไปนั่นเองครับแต่ว่าดิโอเนี่ยยังไม่สิ้นฤทธิ์ครับโดนไฟคลอกนี่ก็ยังไม่ตายครับก็เลยจับหวังชาน
มับไง
มาเป็นลูกน้องซะด้วยการทำให้เป็นผีไปด้วยด้วยความที่ว่าแผลไฟคลอกเนี่ยยังไม่หายครับทำให้ดูเหมือนดาร์ธเวเดอร์ไปสักหน่อยนะฮะตอนถอดหน้ากากออกมาแล้วก็เริ่มออกตามหาผู้คนโดยจุดประสงค์เนี่ยก็คือ 1 เพื่อมารักษาแผลครับผีดูดเลือดเนี่ยจะรักษาแผลตัวเองได้กินเลือดก่อนนะครับ2ก็คือจับมาเป็นลูกน้องครับเริ่มใช้งานเอามาฆ่าโจนาธานนะครับผมโดยเริ่มจากแจ็คเดอะริปเปอร์ครับตามด้วยอัศวินบูฟอร์ดและทาคัสแล้วก็อีกมากมายแล้วก็แน่นอนครับดิโอเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าพวกโจนาธานจะมาล่าตัวเอง จึงใช้ลูกน้องของตัวเองเนี่ยให้เป็นซอมบี้ซะสกัดเอาไว้เพราะดิโอเนี่ยไม่อยากฆ่าโจนาธานด้วยมือตัวเองเลยแต่ก็ยังโชว์ตัวออกมาขู่ที่เมืองไนท์วินสล็อตนะครับผมพวกโจนาธานเนี่ยก็เห็นถึงความแกร่งดิโอเนี่ยใช้ฮาร์มอนไม่ได้ผลนะตรูมีแช่แข็งนะกระจอกอย่างพวกแกโดนลูกน้องตรูฆ่าไปเถอะพอได้สู้กันพอหอมปากหอมคอครับพวกโจนาธานก็เห็นว่าดิโอดีของจริงสู้ไม่ได้ฟาร์มาซะเกิดเลยดิโอก็บอกว่านี่แผลตัวยังไม่หายเนี่ยสภาพยังไม่ฟิต 100% นะพวกแกยังเหลือที่ท้องอยู่นะเนี่ยต้องไปหาคนมารักษาเพิ่มซะแล้วมาดูดเลือดเพิ่มซะหน่อยวิวก็โมโหครับบอกว่าเพื่อรักษาแผลเนี่ยแกต้องฆ่าคนไปกี่คนแล้วฮะแล้วก็หนึ่งในประโยคที่ผมชอบที่สุดในเรื่องนี้ก็ปรากฏตัวขึ้นมาครับแล้วแกจำได้ไหมว่าตลอดชีวิตแกกินขนมปังไปกี่แผ่นแล้ว โคตร badass ผมก็ชอบเลยประโยคนี้จริงๆตรงนี้ก็ไม่เกี่ยวประวัติสักเท่าไหร่นะผมขอพูดไปหน่อยโอเคแล้วก็ให้บูฟอร์ดกับทาคัสจัดการไปที่เหลือส่วนตัวเองก็ไปนั่ง drink เลือดอยู่ที่ปราสาทและสุดท้ายครับไม่นานพวกโจนาธานเนี่ยก็มาถึงห้องของดิโอจนได้ครับและดิโอก็จัดการสังหารไดผู้ที่มีท่าไม่ตายรุนแรงนะครับด้วยการแช่แข็งแล้วก็บีบแตกตุ้มจบแล้วเกิดการต่อสู้สุดมันขึ้นฮะดิโอนี่ก็โหดเหลือเกินโดนผ่าครึ่งนี่ไม่เป็นไรเลยแต่ก็แพ้เพราะถูกฮาร์มอนผสมไฟครับที่แช่แข็งไม่ได้ไฟมันร้อนแรงครับ โดนต่อยร่างสลายตกปราสาทไปเลยพร้อมกับพยายามยิงเลเซอร์ตามมาก็ฆ่าใครไม่ได้ยกเว้นพวกตัวเองแต่ด้วยความที่ว่าฮาร์มอนเนี่ยยังไหลพล่านไปทั่วทั้งตัวนะครับถ้ามันมาถึงหัวเนี่ยก็ตายแน่นอนดีโอเลยจัดการบั่นหัวตัวเองครับให้เหลือแต่หัวครับเพื่อตัดวงจรฮาร์มอนไม่ให้มาถึงหัว ก็คือทิ้งร่างไปเลยแล้วก็เป็นเจ้าเดินครับหวังชานมาเก็บหัวของดีโอไปได้เหมือนงัดกันไว้แล้วก็จัดการนำหัวของดีโอนะครับไปใส่หีบศพเอาไว้นำขึ้นเรือเดียวกับโจนาธานไปที่ว่าจะไปอเมริกานั่นแหละจากนั้นก็ตบตีกันกรุบกริบครับจนเรือแตกไฟท่วม ดีโอก็ไปไหนไม่ได้โดนศพโจนาธานกอดหัวไว้อยู่แต่หลังจากเหตุการณ์เรือล่มในภาคหนึ่งครับ ดีโอก็ชิงร่างของโจนาธานมาได้น่าจะใช้แบบเส้นเลือดอะไรสักอย่างจากนั้นเรื่องราวของดีโอเนี่ยก็เงียบหายไปนานเลยครับตอนนี้เนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วงของภาค3แล้วครับ Stardust Crusader ตรงนี้อ้างอิงจากไทม์ไลน์ของหนังสือโจโจ้6251ครับหรือว่าโลกของฮิโรฮิโกะอารากินะครับผม ส่วนตรงนี้จะไม่ได้เรียงตามภาคครับจะเป็นเรียงตามไทม์ไลน์นะครับผมหลังจากเหตุการณ์เรือล่ม100 ปีครับนั่นก็คือปี 1983 ครับ โลงศพของดิโอก็ถูกเก็บกู้ขึ้นมาจากชาวประมงครับแถบชายฝั่งแอฟริกาดิโอเนี่ยก็ไม่วายจัดการคนที่กู้ตัวเองขึ้นมาฮะและจากนั้นก็ตะลอนไปทั่วอียิปต์เลยในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมครับปี 1984 ครับดิโอก็ได้เดินทางไปทั่วญี่ปุ่นฮะ และไล่ฝังเนื้องอกเพื่อสร้างทาสครับอย่างที่พ่อของโอโคยาสึหรือว่าโปนาเลฟคาคิอินโดนั่นแหละครับผม แล้วก็nice กับผู้หญิงญี่ปุ่นจนโจลูโน่เกิดขึ้นมาแล้วก็เที่ยววางไข่ไปทั่วครับนอกจากโจลูโน่แล้วดิโอก็ยังผุดลูกขึ้นมาอีก3ตัว3คนด้วยกันนะครับผมซึ่ง3คนเนี่ยจะปรากฏตัวในภาค 6 แล้วก็ในปี 86 ครับก็ได้พบกับแม่เฒ่าเอ็นย่าแล้วก็ดิโอเนี่ยถูกลูกศรแทงครับจนได้สวาร์โดมาดิโอก็ไล่ฝังติ่งเนื้อใส่สมองของชองปีแอร์โปนาเลฟต่อมาในปี 87 ดิโอก็ไปล้างสมองมูฮัมหมัดอับดุลแต่ก็ไม่สำเร็จครับได้แค่เชิญชวนรับนามบัตรไว้แต่ไม่เอาด้วยปีเดียวกันนั้นครับก็ได้พบกับเอลิโกพุชชีบาทหลวง last boss จากภาค 6 ครับในระหว่างที่หลวงพ่อเนี่ยไปประจำอยู่ที่อียิปต์โดยที่ดิโอมาใส่โบสถ์เพื่อหลบแดดนะครับคุยไปคุยมาดิโอก็เลยถูกใจถูกคอมอบสอน Stand ให้กับเขาหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไปมาหาสู่กันครับคุยแลกเปลี่ยนกันแบบน่ารักกรุบกริบ พร้อมบอกว่าที่เรามาเจอกันเนี่ยมันคือพลังแห่งการดึงดูดไงล่ะแรงดึงดูดนายเชื่อไหมฮะ Do you believe in gravity และในปีนั้นเองครับคาเคียวอินก็โดนฝังติ่งเนื้อล้างสมองเช่นกันระหว่างไปเที่ยวอียิปต์ครับผมก็คือง่ายๆว่าซวยฮะ ดีโอเนี่ยป่วนไปทั่วโลกจริงๆสมกับเป็น last boss นะฮะทีนี้มาเข้าเรื่องของภาค 3 ครับ Stardust Crusader คือพอดีโอโดนแทงเนี่ยทุกคนในตระกูลโจสตาร์ก็เลยพากันมี Stand ไปด้วยครับแต่ก็มีคนที่รับพลังของ Stand ตัวเองไม่ไหวนั่นก็คือโฮลี่โจสตาร์หรือว่าคูโจโฮลี่นะครับแล้วก็ฮิงาชิกาตะโจสเกะครับที่ตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยล้มป่วยเพราะพลังเนี่ยสืบต่อจากดีโอครับทำให้คนที่ไม่มีกระจิตกระใจจะสู้อย่างโฮลี่หรือว่าโจสเกะในตอนเด็กเนี่ยรับพลังของตัวเองไม่ไหวหรือคือพลัง Stand เนี่ยรุนแรงเกินไปบ้านโจสตาร์เนี่ยจึงต้องไปจัดการสืบค้นต้นตอของเรื่องนี้ครับเพื่อทำให้การบังคับสืบทอด Stand ตรงนี้จบลงตัดมาที่ดิโอหลังจากที่หายตัวไป1 part เต็มๆนะฮะนั่นก็คือ part 2ก็ได้เห็นโลงศพนิดหน่อยนั่นแหละแต่ตอนนี้เขากลับมาพร้อมกับชื่อใหม่ครับทิ้งนามสกุลลงไปทิ้งนามสกุลบรันโดไปแล้วก็เปลี่ยนเป็น DIO ดิโอแล้วก็จัดการสร้างความปั่นป่วนไปทั่วโลกครับโดยที่ตอนนี้ดิโอพยายามที่จะไล่หาอาหารดูดเลือดคนเพื่อที่ทำให้ร่างกายของโจนาธานกับหัวของเขาเนี่ยผสานกันได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็สามารถคุมเซิร์ฟเวอร์โดได้อย่างใจนึกเพราะถ้าร่างกายของเขากระท่อนกระแท่นอย่างเงี้ยครับตัว Stand เองก็จะกระท่อนกระแท่นไปด้วยดูได้จากตอนที่ฮอฮอสนะครับมารายงานเรื่องผู้ใช้ Stand คนอื่นให้ดิโอฟังครับดิโอก็โชว์ให้ดูว่าร่างกายซีกซ้ายเนี่ยยังอ่อนแออยู่แผลนี่หายช้ากว่าเอาบุหรี่จิ้มนิ้วให้ดูหลังจากนั้นครับฮอฮอสก็เลยคิดจะหักหลังเอาปืนจ่อดิโอก็เลยบริ้งจริงๆแล้วก็แค่หยุดเวลาเดินมาข้างหลังเฉยๆนั่นแหละ ทำให้ฮอฮอเนี่ยสั่นกลัวจนต้องรับใช้ดีโอเหมือนเดิม ถึงร่างกายจะใช้ไม่ได้สมบูรณ์ก็จริงครับ แต่ก็ยังเทพอยู่ดี แต่ก็ไม่น่าพร้อมจะสู้กับพวกโจทาโร่เท่าไหร่ จริงๆดีโอเนี่ยเป็นคนที่ไม่ประมาทนะครับ ถ้าเขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังแกร่งไม่พอยังไม่พร้อมเนี่ยเขาก็ยังไม่สู้ แต่พอมีพลังปุ๊บแล้วประมาททันทีเลย <laughs> ทำไมอย่างนั้นก็ไม่รู้อ่ะกลับมาต่อที่ประวัติครับ ในระหว่างที่โจเซฟโจสตาร์ไล่ล่าเขานะครับเขาก็พยายามจะส่งผู้ใช้ Stand เนี่ยที่ตัวเองล้างสมองเนี่ยเข้าสู้ หรือไม่ได้ล้างสมองแต่ก็เอาเงินฟาดหัวเอา ส่วนตัวเองเนี่ยก็นั่งดื่มเลือดแล้วก็นั่งจูจีกับบาทหลวงพุชชี่นะครับแล้วก็อยู่กันอย่างนี้จนถึงเวลาที่ผู้ใช้ Stand ในคลังตัวเองหมดครับไม่สามารถส่งใครออกไปได้อีกแล้ว ก็เป็นเหตุการณ์ของฮอฮอที่ผมเล่าไปตะกี้นี่เอง ก็คือผู้ใช้ Stand ที่เป็นไพ่ทาโร่เนี่ยหมดแล้วก็เลยต้องใช้ผู้ใช้ Stand ที่เป็นเทพอียิปต์แทนนะครับจนพวกแก๊งโจสตาร์ครับบุกเข้ามาที่คฤหาสน์จะมาสอยดีโอครับก็เหลือแค่ประการสุดท้ายนั่นก็คือเพชรช็อปผู้ใช้ฮอรัสเทเลนส์เดียบี้ผู้ใช้อาตุม เคนนี่จีผู้ใช้เทอร์เนอร์แซกที่โผล่มาด้านเดียวตาย นูเกะซาคุหรือว่าแวมไพร์ที่มีใบหน้าเป็นผู้หญิงอยู่ข้างหลังหัวนะครับ ที่โดนสตาร์แพทอัดซ้ำงอบเลย เป็นไงไอ้โง่สมชื่อ นูเกะซาคุแปลว่าไอ้โง่ไอ้ตัวไร้ประโยชน์นะฮะวานิลาไอซ์ผู้ใช้ครีม <laughs> พูดอย่างนี้เหมือนพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าผู้ใช้ Stand ครีมนะครับ ซึ่งครีมเนี่ยก็เป็นคนที่ดีโอได้มอบพลังมอบเลือดให้เป็นแวมไพร์นะครับผมจึงทำให้เขาเนี่ยแกร่งมากๆ แต่เมื่อวานิลาไอซ์พลาดฮะก็ไม่เหลือใครอีกแล้วก็เป็นนูเกะซาคุเป็นประการสุดท้าย พยายามที่จะใช้หน้าฝั่งสาวหลอกโจทาโร่ครับก็เจอโอล่าไปทีร้องอาร์ค critical damage ชาวแก๊งก็เลยจับนูเกะซาคุครับไปหาดีโอแต่ถ้าว่าคนที่พบดีโอก่อนเนี่ยเป็นโปนาเลฟครับที่แยกทางกันออกไป เนื่องจากดีโอเนี่ยสามารถใช้พลังได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยโผล่มาหยอกโปนาเลฟนิดๆหน่อยๆในฉากบันไดในตำนานนะครับผม โดยที่ดีโอเนี่ยบอกว่าฉันให้โอกาสแกลงบันไดไปแล้วก็กลับมาเป็นพวกฉันซะหรือว่าอยากจะตายตรงนี้เลยล่ะฮึขึ้นมาได้เลยโปนาเลฟก็บอกฉันไม่กลัวหรอกเว้ยจะเดินขึ้นให้ดูแต่พอรู้ตัวอีกทีก็ลงบันไดมาเฉยเลยเอ๊ะยังไงสิ เรื่องก็คือครับตอนโปนาเลฟขึ้นบันไดมาดีโอก็หยุดเวลาแล้วก็อุ้มโปนาเลฟลงบันไดไปเหนื่อยนิดหน่อยแต่ก็สนุกดีผมคิดว่าดีโอน่าจะคิดแบบนี้แหละแต่ไม่ทันไรครับแกล้งยังไม่ทันสนุกเลยชาวแก๊งก็มาระเบิดกำแพงข้างหลังครับช่วยโปนาเลฟเขาไว้แสงแดดเนี่ยเข้ามาแยงตาดีโอครับดีโอก็เลยลอยหนีไปก่อน จากนั้นนูเกะซาคุก็นำทางไปสู่ห้องของดีโอได้ครับ แล้วก็ถูกชาวแก๊งเนี่ยบังคับให้เปิดโลงศพนูเกะก็บอกว่าก็ได้ก็ได้เซาซีจริง <laughs> มุกนี้เก่ายังวะ พอเปิดมาแล้วครับก็เป็นแกนี่แหละนูเกะนี่แหละไปอยู่ในโลงศพเอาได้ไงเนี่ย จริงๆก็เป็นพลังของดีโอครับหยุดเวลาแล้วก็จับนูเกะยัดลงไปเอง ทำให้พวกโจสตาร์เนี่ยขวัญผวาแล้วก็หนีออกจากคฤหาสน์ไปตั้งหลักกันก่อนเลยดีโอเนี่ยก็ต้องออกมาสู้เองแล้วเพราะว่าไม่มีใครเหลือแล้วแต่มันก็เป็นตอนที่ดีโอเนี่ยค่อนข้างที่พร้อมที่จะสู้แล้วครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังมีแดดอยู่ดีโอก็เลยยังไม่ตามพวกโจสตาร์ไป feel เหมือนคนเล่น Night Stalker ใน Dota ครับเข้าใจอารมณ์ดีพอตกกลางคืนนะค่อยออกไล่ล่าเนาะได้เวลาเปิดศึกสุดมันครับคาคิวอินโบนาเลฟโจทาโร่โจเซฟปะทะดิโอ ที่ความยาวนานถึง 18 ตอนในมังงะหรือว่า 2 รวมเล่มเต็มๆ และอนิเมะ4 ตอนเต็มๆ โดยดีโอนะครับเริ่มไล่ล่าจากโจเซฟที่ขับรถหนีกันไปก่อน แต่ถ้าพี่แกวิ่งไปเนี่ยไม่น่าจะทันรถครับแถมเหนื่อยด้วยแวมไพร์ผู้ยิ่งใหญ่มาวิ่งตามรถตุ้ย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 เนี่ยคงไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็เลยเดินด็อกแดกด็อกแดกไปเจอรถคันงามจอดอยู่ครับเป็นรถที่แบบว่า นี่เป็นเครื่องจักรที่วิ่งได้เร็วสมัยเรายังไม่มีเลยนะเนี่ยนั่นก็เป็นรถของนักการเมืองครับนามวิลสันฟิลิป การ์ดก็เดินเข้ามาห้ามก็เจอบิดซะแขนเบี้ยวจากนั้นดีโอก็ขึ้นรถไปเจอกับวิลสัน ดีโอก็บังคับให้วิลสันนะครับเป็นคนขับเพราะตัวเองเนี่ยขับรถไม่เป็นนะใบขับขี่นี่ก็ไม่มีเดี๋ยวตำรวจโบกเดี๋ยวจะเสียค่าปรับเอาวิลสันนี่ก็พยายามหนีครับแต่ดีโอก็ใช้มุกเดิมตอนเขากระโดดออกก็หยุดเวลาแล้วเอาเขาเข้ามาในรถใหม่จนวิลสันเนี่ยยอมขับรถให้จนได้ครับแบบเสียสติไปเลย ไล่ล่ากันด้วยรถไปมาดังหนังแอคชั่นนะครับยังกระดู Fast and Furious กันเลยทีเดียวคาเคลอินเนี่ยก็พยายามสกัดด้วย Emerald Splash แต่นั่นก็ทำอะไรไม่ได้ฮะเจอดีดทิ้งชิวๆเลยไหนบอกว่าไม่มีใครกันหรือหลบได้วะไล่กันไปมาครับดีโอก็ชักเซ็งครับเลยปาวิลสันใส่รถของโจเซฟรถคว่ำกันไปพอรถคว่ำกันไปโจเซฟกับคาเคียวอินเนี่ยก็เลยหนีกันขึ้นไปบนยอดตึกครับเพราะว่าพวกเขามี Stand ที่แบบว่าสามารถขึ้นตึกไปอย่างง่ายดายแล้วคาเคียวอินก็แอบไปวางกับดักครับดีโอก็ถูกไข่ Emerald Splash ของคาเคียวอินเล่นงานแต่ก็ไม่มีผลอะไรกับเซอร์วารูโดจึงปิดฉากของคาคิวอินลงไปอย่างง่ายดายครับทำโดนัทชาเขียวอร่อยเหาะอย่างไม่ยากเย็นแถมยังฆ่าโจเซฟครับโจเซฟโจสตาร์ผู้ที่ดีโอไม่สามารถเข้าไปสัมผัสตัวได้ตรงๆครับเพราะว่าโจเซฟเนี่ยเคลือบตัวเองไว้ด้วยฮาร์มอนครับขืนจับสุ่ม4สุ่ม5เนี่ยมีเจ็บหนักแน่นอนแต่ก็มูดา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 คว้างมีดใส่ซะเลยปักคอจบ easy ถ้าว่าฆ่าโจเซฟต่อหน้าต่อตาชายคนหนึ่งครับนั่นก็คือโจทาโร่โจทาโร่ก็โมโหมากครับเดินมาดีโอก็บอกว่าโฮโหคิดจะเดินเข้ามาหาดีโอผู้นี้อย่างนั้นเหรอไม่หนีไปแต่คิดจะมาหาดีโอผู้นี้อย่างนั้นเหรอที่เป็นมีมในตำนานนั่นเองครับแต่ถึงโจทาโร่จะโมโหยังไงก็โดนดีโอไล่ยำอยู่ฝ่ายเดียวอยู่ดีครับเพราะว่าดีโอเนี่ยหยุดเวลาได้โคตรแกร่ง และ Stand เนี่ยก็แกร่งพอๆกับสตาร์เพทินัมเลยเผลอๆเก่งกว่าด้วยถึงโจทาโร่จะทำให้ดีโอตะลึงได้บ้างด้วย trick ต่างๆเช่นใช้แม่เหล็กติดแขนเสื้อทำให้แขนเสื้อขยับตอนหยุดเวลา ด้วยความไม่ประมาทของดีโอจึงไม่กล้าเข้าไปโจมตีเพราะเห็นว่าโจทาโร่ขยับได้เป็นต้นบอกแล้วดีโอไม่ประมาทแต่พอดีโอรู้เรื่องแม่เหล็กก็ขำฮะขำแบบ <laughs> มึงใช้ trick ง่ายๆอย่างเงี้ยแล้วโหยก็เลยเข้าไปซัดโจทาโร่ซะเลยแต่ว่าตอนนั้นสตาร์แพทครับสามารถขยับได้ในโลกหยุดเวลาได้แวบหนึ่ง ก็เลยโดนต่อยสะท้องทะลุเลย เป็นการหลอกซ้อนหลอกครับของโจทาโร่นับว่าฉลาดมากถึงกันนั้นก็ไม่คะน้ามือของดีโอซามะของเรานะครับผมที่สู้กันไปมาอย่างตุ้มตามถึงจะมีโปนาเลฟมาร่วมแจมด้วยก็โดนตบกระเด็นครับอาการโคม่าเลย หมัดเดียวจอดแต่แล้วดีโอก็หลงกลการแกล้งตายของโจทาโร่ครับจริงๆก็ไม่หลงกลซะทีเดียวนะแต่โจทาโร่มันเนียนเกินไปมากกว่าเอาปืนยิงเช็คกันแล้วเอาหูแนบพื้นฟังเสียงหัวใจเต้นกันแล้ว โจทาโร่ดักได้หมดทุกทางเลยแต่เหลือวิธีสุดท้ายที่จะเช็คครับก็คือจะตัดหัวก็เลยหยิบป้ายจราจรข้างทางมาใช้เป็นขวานก็จะสับครับ แต่ก็เข้าแผนโจทาโร่ก็เลยโดนตบซะกะโหลกยุบ แต่ก็สมเป็นคนที่มีชะตากรรมอันยิ่งใหญ่ครับโจทาโร่ดันต่อยดีโอกระเด็นไปทางที่โจเซฟนอนมีดปักอยู่นอนยิ้มอยู่เลยดีโอก็ไปดูดเลือดจากศพของโจเซฟครับด้วยความที่ว่าเลือดของโจสตาร์ที่แกร่งมากๆอีกคนหนึ่งเลือดของโจเซฟเนี่ย ทำให้ดีโอครับประสานร่างกับโจนาธานได้อย่างสมบูรณ์ แล้วก็ปรากฏร่างตื่นพลังอย่างสมบูรณ์ครับนั่นก็คือสวาโรโดสามารถหยุดเวลาได้จาก5วิเป็น9วิเลยทีเดียวและในการหยุดเวลา9วินั้นทำให้ดีโอเนี่ยสามารถยำโจทาโร่ได้อย่างเละเทะแล้วก็ปิดฉากด้วย เอารถบนถนนอัดเลยทีเดียวซึ่งไม่รู้ว่าเอามาจากไหนนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากสตาร์แพลตินัมกับสวารูโดเนี่ยเป็น Stand ประเภทเดียวกันเด๊ะๆทำให้โจทาโร่เนี่ยสามารถหยุดเวลาได้ก่อนที่รถบดถนนจะทับเขาในตอนวิที่9นะครับถามว่าทำได้ไงให้สังเกตตอนที่รถบดถนนกระแทกพื้นครับแล้วควันกระจายแล้วก็หยุดไปแวบหนึ่งใหม่เนี่ย
9秒経過。
ไอตอนที่หยุดใหม่นั่นแหละครับคือตอนหยุดเวลาของสตาร์แพลตินัมแล้วเป็นสิ่งที่ทำให้ดีโอเนี่ยคิดว่าตัวเองหยุดเวลาได้10กว่าวิเพราะว่าเป็นอย่างนี้นี่เองในเวลาที่หยุดอยู่ครับสวาโดโดก็ยังเคลื่อนไหวได้นิดหน่อยครับเลยนึกว่าตัวเองเนี่ยหยุดเวลาได้จริงๆแต่จริงๆแล้วมันจบตั้งแต่วิที่9ครับจากนั้นพอเข้าวิที่11ซึ่งหมด limit ในการอยู่ในโลกหยุดเวลาของคนอื่นแล้วนะฮะดีโอก็เลยโดนซัดปลิวถึงจะพยายามตอบโต้กลับโดยการฉีดเลือดใส่ตาแต่ก็ไม่เป็นผลฮะ ก็ดวลหมัดกันไปมาครับสุดท้ายมาวัดพลังกันที่ดีโอเตะเข้าไปส่วนโจทาโร่เนี่ยต่อยเข้าหน้าแข้งผลก็คือดีโอต้านพลังไม่ไหวฮะตัวแตกตาย โจทาโร่ก็บอกว่าที่แกแพ้เพราะว่าแกทำให้ฉันโกรธยังไงล่ะตัวแตกไปจากนั้นก็ถูกนำชิ้นส่วนที่เหลือเนี่ยไปตากแดดในทะเลทรายครับ แล้วตัวก็สลายหายไป เป็นการจบตำนานของ Dio หรือ Dio Brando ตัวร้ายตลอดกาลในซีรีส์นี้ แต่สิ่งที่เกี่ยวกับตัวเขายังไม่หมดนะครับก็คือเหตุการณ์หลังจาก Dio ตายโจทาโร่ครับให้ Dio ชดใช้ด้วยการให้หมอจากสปีดวากอนเนี่ยเอาเลือดจากศพ Dio ครับถ่ายใส่ศพของโจเซฟที่นอนแห้งอยู่แล้วใช้สตาร์แพลตินัมเนี่ยบีบให้หัวใจเต้นโจเซฟก็คืนชีพมากวนประสาทโจทาโร่ต่อไป ถือว่า Dio เนี่ยมีส่วนในการช่วยชีวิตของโจเซฟเอาไว้ แต่ที่โจเซฟไม่กลายเป็นแวมไพร์เนี่ยอาจจะเพราะว่าฮาร์มอนที่ไหลเวียนอยู่ในตัวของโจเซฟครับล้างเลือดแวมไพร์จนหมดจากการตายของดีโอครับทำให้พ่อของโอคยาสึเนี่ยกลายพันธุ์จากการที่ติ่งเนื้อของเขาเนี่ยระเบิดทำให้กลายเป็นอย่างที่เห็นกันเป็นตัวเขียวๆในช่วงเวลาที่ดีโอตื่นขึ้นเนี่ยเขาได้เขียนไดอารี่ไว้มากมายและเขียนถึงเรื่องการไปสู่สวรรค์ซึ่งโจทาโร่ก็ได้อ่านมันครับหลังจากที่ตบดีโอตายแล้วก็ไปรื้อค้นข้าวของที่ปราสาทของดีโอแล้วก็ทำลายมันลงไปนั่นเป็นชนวนที่ทำให้บาทหลวงพุชชี่เนี่ยตามล่าโจทาโร่ครับแบบว่าเอ้ามึงเผาไดอารี่ผัวกูทำไมนี่เพื่อที่จะดูความทรงจำเกี่ยวกับไดอารี่นั้นซึ่งเป็นชนวนของภาค 6 นั่นเองดีโอมักจะถามบาทหลวงพุชชี่เสมอว่านายจะทรยศฉันไหมซึ่งแน่นอนครับบาทหลวงที่รักดีโอเกินกว่าที่จะทำร้ายหรือหักหลังลงเนี่ย ถึงขนาดเอา White Snake เนี่ยมาจ่อหัวก็คือถ้าออกแรงนิดเดียวก็ ปาดดิโอล่วงไปได้เลย แต่ก็ไม่ยอมทำครับ แม่โรแมนติกอีกแล้ว ภาค 6 นี่มัน romantic comedy นี่เองเนี่ย แล้วก็ด้วยความไว้ใจครับดิโอจึงหักกระดูกของตัวเองมาท่อนหนึ่งเล็กๆ เอามาให้บาทหลวงพุชชี่ครับ ต่อมาบาทหลวงพุชชี่เนี่ยก็ใช้สปอร์ตแม็กหรือผู้ใช้ลิมบิสกิตคืนชีพให้กับกระดูกท่อนนั้นนะครับ นั่นทำให้กระดูกเนี่ยเกิดใหม่เป็นทารกตัวเขียว แล้วก็ทำให้ไวท์สเนกเนี่ยพัฒนาตัวเองไปได้อีก อันนี้ขอเสริมจากปากคำของมูฮัมหมัดอับดุลนะครับเขาบอกว่าดิโอตอนมาหาคนเข้า clan เนี่ยเขารู้สึกว่าดิโอเนี่ยมีเสน่ห์หล่อเกินห้ามใจ มาพร้อมกับดีลสุดพิเศษยิ่งกว่ามอเตอร์โชว์ทำให้คนเนี่ยถูกชักจูงได้ง่าย ก็ไปหลงเสน่ห์เขาจนยอมเข้า clan จนหมด แต่อับดุลเนี่ยฝืนวิ่งหนีออกมาได้ก่อน จึงไม่ได้ถูกฝังติ่งเนื้อล้างสมองนะครับผม เอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวของวายร้ายตลอดกาลแล้วก็เป็นวายร้ายที่มีคนรักมาก ๆ อีกคนหนึ่งในซีรีส์โจโจ้ล่าข้ามศตวรรษนี้นะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอลากันไปก่อนนะครับผมโคตรเหนื่อยเลยอาลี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  อาลีเวเดส